มาถึงเรื่องราวของนพพรวิเคราะห์ทีนี้ครับ นะฮะดูเวลาแล้วน่าจะเข้าไปสู่นพพรวิเคราะห์เลยนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อเล่าอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของช้างพังโยล้มนี่ครับคงไม่มีเวลาแน่นอนครับ สืบเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ผมเองเคยเป็นคณะกรรมการที่ติดตามเรื่องราวของการกำจัดกำจัดสิ่งปฏิกูลและก็ขยะนะครับในคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน เป็นคณะทำงานซึ่งเราพยายามที่จะหาทางว่าทำอย่างไรเราจะสามารถแก้ไขปัญหาของขยะได้นะครับ และวันนี้มีโอกาสได้ไปเจอบทความหนึ่งของไทยรัฐครับ ได้พูดถึง การแก้ปัญหาขยะ ท่วมโลกครับ ว่าจะสามารถทำได้อย่างไรครับ ก็เลยใคร่ขอนำเอาบทความนี้มาเล่าสู่กันฟังครับ ซึ่ง ขยะนี้เกิดจากน้ำมือคน ถ้าเผื่อเราสามารถลดการใช้ขยะได้ก็คือลดปัญหามลพิษให้แก่โลกได้เช่นเดียวกันครับนะฮะอ่ะเราไปดูที่นี้ครับจากทางด้านไทยรัฐครับ ไทยรัฐได้มีการทำสกู๊ปเรื่องนี้เอาไว้น่าสนใจเปิดสามมุมมองสะท้อนปัญหาขยะพลาสติกท่วมโลกครับ นะฮะ บอกว่าพลาสติกมีการก่อกำเนิดขึ้นมาครั้งแรกในราวๆปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับ พลาสติกนะครับก่อกำเนิดขึ้นมาครั้งแรกในราวๆปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แต่ว่าถูกนำมาใช้กับอาหารครั้งแรกในราวปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จากนั้นเพียงแค่ สี่สิบสอง ปีครับพลาสติกที่เพิ่มความสะดวกให้กับการใช้ชีวิตโดยเฉพาะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งหรือเขาเรียกว่าเป็น Single Use Plastic กลับสร้างผลกระทบที่รุนแรงกับโลกอย่างมากมายครับ พลาสติกใส่อาหารทุกมื้อ มาถึงมือเรา ห้า นาทีแล้วทิ้งครับแต่ว่าใช้เวลาในการย่อยสลายนานถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปีครับ จึงสะสมหมักหมมสร้างปัญหาทั้งต่อสุขภาพและก็ระบบนิเวศที่พักอาศัยครับ โดยมีข้อมูลจากการคำนวณพบว่ามนุษย์โลกนะครับได้ทิ้งขยะพลาสติกเฉลี่ยนะฮะวันละ หนึ่งจุดแปด ชิ้นต่อวันต่อคนด้วยจำนวนประชากรทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดพัน ล้านคนโดยประมาณนะครับหมายความว่าเราได้ร่วมกันทิ้งขยะพลาสติกประมาณวันละ หนึ่งหมื่น ล้านชิ้นต่อวันครับ และก็เมื่อสถานการณ์โควิดและก็ความเคร่งครัดในสุขอนามัยชั้นสูงทำให้การใช้พลาสติกครั้งเดียวทิ้งเพิ่มขึ้นอย่างไม่ต้องอาศัยจินตนาการครับมันจะมากขนาดไหนครับ ทางด้านทีมเศรษฐกิจของไทยรัฐเลยขอเป็นส่วนหนึ่งของการสะท้อนปัญหาผ่านสามมุมมองของบุคคลที่พยายามลดการใช้พลาสติกตั้งแต่ต้นทาง หันเข้าหาวัสดุทางเลือก บุคคลที่พยายามนำพาชุมชนรีไซเคิลขยะสร้างรายได้ผ่านระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนและก็บุคคลในฐานะผู้ผลิตพลาสติกที่พยายามทำธุรกิจภายใต้ความรับผิดชอบผ่านนวัตกรรมพลาสติกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดครับ อ่ะเราไปดูครับท่านแรกครับท่านแรก นะฮะเราไปดูฮะท่านแรกก็คือท่านนี้ครับ ท่านนี้ คนนี้ก็คือนายแพทย์วีรฉัตรกิติรัตน์ไพบูลย์ครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมจำกัด ภายใต้ภายใต้แบรนด์นะครับเกรซครับ บอกว่าขณะนี้หนึ่งในห้าของมหาสมุทรครับกลายเป็นพลาสติกไปแล้วครับ โดยปัจจุบันนี้องค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น พบว่าปริมาณขยะพลาสติกสะสมอยู่ในทะเลทั้งหมดรวมแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันครับ หากเรายังคงใช้พลาสติกกันอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับเราจะมีขยะในทะเลน้ำหนักมากกว่าปลาทั้งหมดในทะเลหรือขยะในทะเลอาจจะมีมากกว่าพื้นดินที่เราอยู่ครับ ทีนี้หันมามองที่ประเทศไทยนะฮะเราติดหนึ่งในสิบประเทศที่ทิ้งพลาสติกสูงสุดของโลกมาตลอดยกตัวอย่างปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับเราติดอยู่ในอันดับห้า แหมอย่างน่าภาคภูมิใจนะฮะติดอยู่อันดับห้าของโลกครับส่วนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเราขยับมาอยู่อันดับเจ็ด และก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับหกครับโดยขยะส่วนใหญ่อยู่ในประเทศจะถูกขนมารวมกันเป็นภูเขาขยะที่ยังไม่มีวิธีการกำจัดที่เหมาะสมขยะขยะพลาสติกจะถูกขนไปรวมกันกองภูเขาขยะใน กองเป็นภูเขาขยะแล้วไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองและก็ลงสู่ท้องทะเลครับ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสัตว์และก็สิ่งแวดล้อมเราจะได้เห็น ภาพปรากฏอย่างมากมายที่ปลาวาฬที่อินโดอินโดตายพบแก้วพลาสติกอยู่ในท้องถึงหนึ่งร้อยสิบห้าใบหลอดพลาสติกอยู่ในจมูกเต่าที่น่าสงสารครับ พลาสติกเหล่านี้ครับยังคงวนกลับมาหาพวกเราด้วยไมโครพลาสติกที่เกิดจากการแตกตัวเป็นชิ้นเล็กๆของพลาสติกจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเจือปนอยู่ในน้ำทะเลสัตว์ต่างๆในทะเลรับเอาไมโครพลาสติกเข้าไปในตัวเมื่อมนุษย์กินสัตว์ทะเลหรือว่าสัตว์ที่กินเศษอาหารจากสัตว์ทะเลก็จะรับไมโครพลาสติกเข้ามาในร่างกายครับมีรายงานวิจัยพบว่าอุจจาระของมนุษย์ตอนนี้มีไมโครพลาสติกปนเปื้อนอยู่ครับและก็เมื่อวันเวลาผ่านไปการแตกตัวมากขึ้นจนกลายเป็นนาโนพลาสติกที่แพลงก์ตอนกินเข้าไปสุดท้ายสามารถเข้าไปเจือปนกับอาหารทุกประเภทของคน รายการรายงานวิจัยล่าสุดพบว่านาโนพลาสติกในเลือดมนุษย์นะครับพบนาโนพลาสติกในเลือดมนุษย์ และก็สามารถเข้าสู่ร่างกายได้แม้เพียงการหายใจก็ซึมไปอยู่ในเซลล์ของปอดได้ครับ เป็นสารพิษส่งผลกระทบต่อสุขภาพและก็เพิ่มความเสี่ยงของมะเร็ง น่าเสียดายครับ ที่แม้สังคมโลกจะตื่นตัวกับคอนเซปต์รีไซเคิลพลาสติกมาหลายสิบปีแล้วแต่กลับสามารถรีไซเคิลพลาสติกได้เพียงแค่ เก้าเเปอร์เซ็นต์ ส่วนความพยายามทำนะฮะ upcycling นำเอาพลาสติกที่เหลือมาแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ก็ทำได้เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนที่เหลือยังคงเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องแก้ไข การลดการใช้จึงอาจจะเป็นวิธีการที่ดีกว่ามาแก้กันที่ปลายเหตุครับ ส่วนการพัฒนาพลาสติกชีวภาพครับหรือว่าไบโอพลาสติกซึ่งก็เป็นทางเลือกในการลดระยะของการย่อยสลายลงให้น้อยลงกว่าพลาสติกทั่วไปนั้นในความเป็นจริงยังไม่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติเหมือนกันเหมือนกับการฝังเศษต้นไม้ใบหญ้าลงดิน แต่ว่าเป็นการย่อยสลายได้ภายใต้สภาวะควบคุม กล่าวคือต้องกำจัดขยะในโรงงานที่รับจัดการขยะเฉพาะทางสำหรับการจัดการไบโอพลาสติกเท่านั้น ต้องมีอุณหภูมิสูงกว่า หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ องเอ่อ หกสิบถึงแปดสิบ องศาขึ้นไป หากฝังกลบก็จะใช้เวลาที่ไม่แตกต่างจากขยะพลาสติกทั่วไป ซึ่งกระบวนการกำจัดขยะเช่นนี้ในเมืองไทยยังไม่มีครับ และก็การดำเนินการในทาง สาธารณะ ดังนั้น ในยุโรปหลายประเทศจึงห้ามใช้สินค้าประเภทนี้แล้วครับ ทีนี้ขณะเดียวกันนะครับ ขณะเดียวกันทีนี้ครับ ยังมีอีกชนิดหนึ่งที่พบเห็นกันก็คือถุงพลาสติก เขาเรียกว่า โอ เอ็กซ์ โอ ครับ คือถุงพลาสติกย่อยสลายได้ที่เราเคยได้รับจากห้างสรรพสินค้าแล้วก็เก็บเอาไว้ในบ้านแล้วมันจะกลายเป็นฝุ่นผงแท้ที่จริงแล้วไม่ใช่การย่อยสลายนะครับแต่ว่าเป็นการแตกตัวเป็นไมโครพลาสติกที่อันตรายมากในการหายใจเข้าสู่ปอดครับ ผมมองว่าทางออกของโลกที่ดีที่สุดก็คือการจัดการปัญหาที่ต้นทางด้วยการลดการใช้พลาสติกโดยเฉพาะพลาสติกสำหรับอาหารที่ใช้ครั้งเดียวและทิ้งหรือที่เราเรียกว่า single use plastic ครับ แม้ว่าขณะนี้เราได้มีการใช้นโยบายเชิงรุกจากฝั่งรัฐบาลที่กำลังพยายามจะแก้ปัญหาขยะพลาสติกอย่างเช่นลดการใช้โฟมลดการใช้พลาสติกและห้ามใช้พลาสติกย่อยสลาย โอ เอ็กซ์ โอ แต่ก็ยังไม่สามารถทำได้มาก เนื่องจากว่าภาวะโควิดและก็การขาดการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เข้าใจว่าหลังโควิดนะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการท่องเที่ยวน่าจะร่วมมือกันผลักดันนโยบายนี้อย่างจริงจังมากขึ้นเริ่มต้นจากการเลิกใช้โฟมเลิกพลาสเลิกใช้พลาสติกกับอาหารก่อนแล้วก็ค่อยๆขยับเคลื่อนเรื่องต่างๆตามมาอีกครับ อย่างไรก็ตามนะครับพลาสติกไม่ใช่ว่าไม่ดีทั้งหมดนะ หากเราเลือกใช้อย่างเหมาะสมกับคุณสมบัติอย่างเช่น สามารถใช้ได้คง เอ่ออย่างเช่นสามารถใช้ได้คงนานใช้ซ้ำได้น้ำหนักเบาอย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์การก่อสร้างการขนส่งแต่ต้องเลิกใช้พลาสติกที่ใช้เพียงแค่ครั้งเดียวทิ้งครับโดยเฉพาะพลาสติกบรรจุอาหารสำหรับใช้ครั้งเดียวโดยเปลี่ยนมาเป็นวัสดุจากธรรมชาติให้มากที่สุดอย่างเช่นใบตองหรือว่าบรรจุภัณฑ์จากเยื่อพืชธรรมชาติอย่างเช่นชานอ้อยไผ่ฟางข้าวผักตบชวาที่สามารถย่อยสลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่เคลือบพลาสติกมาทดแทนการใส่อาหาร โดยยังคงความสะดวกตามวิถีชีวิตปัจจุบันเพื่อสุขภาพของเราและก็โลกที่ดีขึ้นครับ นี่คือมุมมองของท่านแรกนะครับก็คือทางด้านท่านนายแพทย์วีรฉัตรกิติรัตน์ไพบูลย์ครับ แต่ว่าเสียดายตอนนี้ครับเวลาของเราหมดแล้วเหลืออีกสองท่านครับยังไม่สามารถกล่าวถึงได้นะครับแต่ก็อยากให้รู้ว่านี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับโลกของเรานะครับ ซึ่งฟังดูแล้วน่ากลัวมากทีเดียวครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราที่ครับต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ครับไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์ถาวรยางถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขานะครับดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับ และก็รวมทั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำนอกจากนั้นถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขายังให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจันเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยนะครับและก็รวมไปถึงการเปลี่ยนโช้คอัพและก็เติมลมไนโตรเจนนะครับ ไปที่นี่ได้เลยครับถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาคุณกัญญาเองก็ย้ำมาจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับ ดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ครับ ในขณะเดียวกันทีนี้ครับ ผู้ที่สูงวัยนะครับพออายุมากขึ้นหน้าตาก็จะมีริ้วรอยนะครับจะตีนกะตีนกานี่เหยียบย่ำตาม หางตานะครับตามใบหน้าครับ แนะนำเลือกใช้ดุสิตาเซรั่มครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากงาดุสิตาครับของอุบลเราเป็นการสกัดเย็นไม่มีการใช้สารเคมีแต่ประการใดครับ เพราะฉะนั้นผิวที่แพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้บอกลาทุกปัญหาผิวเลยครับเขาจะมีเซรั่มทั้งที่ดูแลผิวหน้าดูแลผิวกายดูแลผมโฟมล้างหน้าแล้วก็ครีมกันแดดครับและก็ซึมซับลงอย่างรวดเร็วนะครับผมเรียกผลิตภัณฑ์นี้ว่าเป็น Natural Skin Care ครับนั่นคือใช้แล้วไม่ไม่ระคายเคืองใช้ได้ทุกสภาพผิวทั้งกลางวันและกลางคืนครับผิวหน้านี่ก็ทำให้เราเราครับหน้าเนียนหน้าใสผิวอิ่มน้ำครับเวลาทาแป้งไม่เป็นอกโลกครับผิวจะเนียน ในขณะเดียวกันถ้าเผื่อผมนะครับจะนิ่มเป็นธรรมชาติและที่ผมใช้มาหนึ่งปีเต็มนะครับรังแคลดลงแล้วก็หายไปในที่สุดครับ ผมเองก็ใช้โฟมของดุสิตานี้ล้างหน้าทุกวันทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับรวมไปทั้งครีมกันแดดด้วย และก็ที่ใช้มาไม่มีอาการแพ้แต่ประการใดนะครับและไม่ต้องแยกว่าเป็นเซรั่มกลางวันและกลางคืนครับนี่คือสิ่งที่ดีมากทีเดียวท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ที่ร้านสบายดีช็อปนะครับถนนผาแดงตรงข้ามกับโรงเรียน สีทองวิไลใกล้กับสี่แยกนะครับข้าวต้มตีอำนวยโชคครับ สุดท้ายท้ายสุดครับถ้าเผื่อใครที่อยากจะซื้อเครื่องอัฐบริขารถวายพระในวันนี้ไปที่ทางด้านร้านอุปถากสาขาสองบ้านหัวเรือนะครับเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านอัฐบริขารครบถ้วนทุกอย่างนะครับและก็มีการตัดเย็บอย่างถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยและก็รวมทั้งผ้าเป็นผ้าฝ้ายอย่างดีจากญี่ปุ่นครับการตัดเย็บก็ถูกต้องโดยอาศัยประชาชนชาวบ้านอยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับมีทั้งสีราชนิยมสีไม้สีกลักและก็สีกันขนุนครับสีราชนิยมนี่ก็ซื้อถวายพระวัดวัดบ้านกันขนุนก็วัดสายธรรมยุทธ์ถ้าเผื่อเป็น สีกลักนี่ก็ธรรมยุทธ์ถ้าเผื่อแก่นขนุนก็สายวัดป่าครับท่านสามารถที่จะเซิร์ชหาได้นะครับพิมพ์คำว่าร้านอุปถากสาขาสองบ้านหัวเรือครับไปถึงอย่างแน่นอนครับตอนนี้เวลาหมดแล้วก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายครับสวัสดีครับ